คงทราบว่าชาวอิตาเลียนภูมิใจในอาหารประเภทเส้นของเขามากแค่ไหน เห็นไหมคะว่าเป็นเส้นยาวสวยจริงๆค่ะ แต่ดูนี่สิคะ Professor ไฮเนอร์พบกับความลำบากที่จะใส่เส้นลงในหม้อน้ำอีกแล้ว โอ้ฉันว่าแบบนี้คงไม่ได้แล้วมั้งคะ คงจะต้องหักมันซะก่อน นี่แหละค่ะ คือคำถามของเรา ส่วนใหญ่เส้นสปาเกตตี้จะหักเป็นข้อ1 2ส่วน หรือจะเป็นข้อ2หลายส่วน
ครับ อันที่จริงแล้วสปาเกตตี้จะหักออกเป็นหลายส่วนนะครับ เรามาดูภาพที่เราถ่ายด้วยกล้องความเร็วสูงกันอีกครั้งครับ ข้อ 2 คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เหตุผลคือขณะหักจะได้เส้นสปาเกตตี้เป็นสองส่วนก็จริงนะครับ จากนั้นทั้งสองส่วนก็จะมีแรงตึงมากทำให้เกิดแรงสั่นทั้งด้านล่างและด้านบนด้วยนะครับ เร็วมากครับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าสปาเกตตี้ไม่สามารถต้านรอยร้าวขึ้นลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ได้นะครับ นั่นเพราะรอยร้าวที่วิ่งไปมาอยู่ในเส้นแข็งๆของสปาเกตตี้และไม่นานก็หักทั้งสองเส้นนั่นเองนะครับ และจุดนี้ก็จะเกิดการเหนียวขึ้นจากนั้นก็หัก เส้นจะหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ และเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับงานวันเกิดของหนูๆก็คือ อย่าลืมใส่แว่นตากันกระเด็นด้วยนะครับถูกต้องครับพอพูดถึงวันเกิดนี่วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นยังไงบ้างครับ คุณเอริชมันครับ